สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มาตำส้มตำอีกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย อันนี้มีกระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมเข้าไปได้ เดี๋ยวจะใส่พริกกี่เม็ดดี ห้าเม็ด สิบเม็ด สิบห้าเม็ด ยี่สิบเม็ด ยี่สิบห้าเม็ด โอ้ ใส่พริกสามสิบเม็ดพุนเดอร์ล่ะ ใส่พริกสามสิบเม็ดพุนเดอร์ อยากจะกินเผ็ดๆจ้า วันนี้ขอส้มตำเผ็ดๆเลยนะคะ ใส่น้ำตาล น้ำตาลสามช้อน วันนี้ตำส้มตำแซ่บๆอีกตามเคยจ้า วันนี้จะมีกินกับอันนี้นะคะ ปลานิลทอดแล้วก็มีขนมจีน เดี๋ยวจะตำส้มตำจ้ะ ตำเครื่องก่อนนะคะ พริกสามสิบเม็ด คิดว่าไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอก คิดว่า บ่เผ็ดปานใดดอก แค่สามสิบเม็ดเอง อ๋อ ทีนี้ใส่มะละกอละ มะละกอเหลืออยู่แค่นี้จ้ะ ก็จะตำให้หมดนะคะ เพราะว่ามันหลายวันแล้วล่ะ มะละกอหลายวันแล้ว แต่เส้นยัง เส้นยังอร่อย เดี๋ยวมาตำจ้ะทีนี้ พริกสามสิบเม็ด มะละกอก็นิดเดียวจ้ะพี่น้อง นี่จะกินกับขนมจีนแล้วก็มีปลานิลทอด ปลานิลแดดเดียวทอดจ้ะ จะกินกับปลานิลแดดเดียวทอด โอ้ แดงจึ่งขึงเลยพี่น้องเอ้ย แดงโล่ มาใส่เครื่องกันจ้ะทีนี้ ใส่เครื่อง ใส่เครื่อง เออ นี่ตำปลาร้าจ้ะ ตำปลาร้าไม่มี ไม่มีปูใส่ ไม่มีอะไรใส่หรอก ตำปลาร้าเฉยๆ ใส่มะเขือเทศ เยอะหน่อย มะเขือเทศสองลูกก็มะเขือเทศใส่หมดไปเลยว่ามันจะเสียแล้ว กับข้าวเต็มตู้เย็น ก็จะกินให้มันหมดหมดนะการมะเขือเทศเดี๋ยวไม่ไม่กินก็จะเสีย ก็เลยมาส้มตำก็มะละกอก็สองวันแล้วมะละกอ ถ้าใส่มะเขือเทศหลายๆมันจะเสียแล้วมะเขือเทศเนี่ย ใส่เข้าไป ตามด้วยมะนาวใส่มะนาวเข้าไปนะคะ มะนาวสองลูก มะนาวสองลูก โอเค บีบมะนาวใส่เข้าไปก่อนจ้ะ บีบมะนาว มะนาวน้ำดีจังมะนาวน้ำหลายหลาย มะนาวไทย มาจากบัดทีนี้ก็จะมาใส่น้ำปลา วันนี้แซ่บๆเลยจ้า ใส่น้ำปลาจักสองช้อนก่อนแน่ เดี๋ยวไม่พอเค็มเดี๋ยวมาชิมใส่น้ำปลาเออใส่ ใส่น้ำปลาร้าไหมเข้าไป น้ำปลาร้าไหมแซ่บอยู่แล้วจ้า ก็จะใส่น้ำปลาร้าหลายๆแน่จักสี่ห้าช้อน สี่ห้าช้อนนั่นแหละ ตามด้วย เพิ่มน้ำมะนาวไปอีกจักหน่อยนึงใส่ไปแล้วสองลูก ใส่น้ำมะนาวไปจักสองช้อนแน่ มามาตำแล้วทีเนี้ย ไม่อร่อยให้รู้ไปสิ โอ้เป็นตาแซ่บ สีสันน่ากินมากเลยจ้ะพี่น้อง โอ้แสบมือแล้วปะทีนี้ ชิมหน่อยสิ เผ็ดขนาดไหน เค็มแล้วไม่เปรี้ยว ขอใส่น้ำตาลอีกจักหน่อยนึง โอ้ยเผ็ด เผ็ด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  โอ้ยเผ็ด โอ้ยเผ็ดหลายเผ็ดแห้ง พริกสามสิบเม็ด ทีนี้ก็พอดีแล้วจ้ะทีเนี้ย โอ้ยมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆมาเด้อมาแซ่บๆ ทีนี้จะใส่ถาดแล้วนะ ใส่ถาดแล้วเด้อพี่น้อง ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ้ง เดี๋ยวจะให้ดูจ้าความแซ่บนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้า เห็นบ่เห็นบ่ มาแล้วทีนี้เราจะมาเทใส่ถาดแล้วทีเนี้ย เทใส่ถาดก่อน เทใส่ถาดจ้า เทไปโลด เออ นั่นแหละจังซี่ แซ่บแน่นอน นี่แซ่บละบัดที่นี่แซ่บละบัดที่นี่เบิ้งแม่เบิ้งแม่ มาละจ้าส้มตำแซ่บๆจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันจ้า มาเด้อมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย